One, two, three.
สูงมาก โคตรสูงอะพูดเลยน้องโคตรสูงเลย ร้อยห้าสิบ พี่พูดเลยน้องโคตรสูงอะ พี่สูงร้อยหกสี่เอาเดเอาเด เอ้ยปวดเยี่ยว โอ้ยเอ้ยปวดเยี่ยว ลงก็ได้วะ อ้าพี่เอ้ย เอ้ยกดเติมกระสุนไม่ได้ พี่สูงจัง ไม่สูงเท่าไหร่ ที่รู้สูงเลยเลยเลยตระกูลนะเอาดิ จะสูงเอ้ยหลังหลัง พี่จะสูงเหมือนทวดอะ พี่ไม่เคยเห็นหน้าทวดอะ แต่ที่รู้ว่าจะสูงถึงทวดอะพูดแค่นี้ ห้องห้องพี่ใครสูงสุด เท่ากันอยู่สองคนเอง เนี่ยสูงเท่ากันอยู่สองคนเบียร์และพี่เนี่ยสูงเท่ากัน เฮ้ยมาฮิวไอพี่ก่อน ไก่จะอัดโอ้หัวแตก เห็นมากูพูดเลย ควบดีน่าจะเพย เออ สัตว์ โอ้เยี่ยวจะไหลแล้วปวดเยี่ยวโว้ย อาจจะเออ เย้พี่อยากได้ขวานนี่วะ ดูที่หนึ่งทีมเราดิโหโคตรอยากได้ขวานเนี่ยอยากได้ขวาน
Mission ends in sixty seconds.
Let's going เออเฮ้ยจุ๊บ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  ยิงเออยิงกูให้ตายแค่นั้นแหละกูได้วิ่งหนี เฮ้ยเฮ้ย
Ends in thirty seconds.
เอาเด้เอาเด้เอาเด้สปายแข่งกับกูได้ปะล่ะ โอ้ยอ้าว What the fuck
Just lay your weapons down and walk away.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ เออจะเออ เอาใหม่เปล่า โอ้ยเยี่ยวจะแตกเลย นี่มีแล้วเราล็อกแกจำเลย เรื่องเรียนตกแต่เรื่องนี้แต่เรื่องเกมนี่ขอให้บอก อ้าวเฮ้ยแย่ง เฮ้ยของกูไอ้สัตว์เอ้ยอดแดกไป โอ้ยโอ้ยสกอลสกอล โอ้ ดิสัตว์มันขึ้นมาอีกทีกูยิงอ่ะเฮ้ยจุดจุดจุดจับจับตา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 ชาชาชายไหล โอ้ยเยี่ยวแตกแล้ว อยากได้ล็อกเก็ตจำชิบหาย ไม่รู้อ่ะ เฮียไม่รู้เหมือนกัน เล่นตามสเต็ปอะ เป๊ะ ถ้าฟุกนี่ ฮาเลย ไงเพื่อน ไงเพื่อน ออกมาดิ อุ้ยเฮ้ยเฉียด เฮ้ยไอ้นี่แบบกูแน่เลยแฮกของชัวร์อย่างเงี้ย อุ้ยเกือบแล้วไม่จะโว้ย พี่ โอ้ไม่หนึ่งหนึ่งหรอกพี่เล่นไม่เก่ง
Mission ends in thirty seconds.
หน่าพี่เล่นพี่ยังแพ้เพื่อนพี่เลย โอ้ไม่ต้องสอนหรอกพี่เล่นไม่เป็น สอนไปพี่ยังไม่เข้าใจ ล็อก เออน้องช่วยพิมพ์ภาษาไทยเหอะ เพราะ เอาง่ายๆพี่โตอังกฤษอะเอาง่ายๆ มา ยัดแค่ จบคลิปด้วย